เหรียญบาทเหรียญบาทตราแผ่นดินค่ะเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละสี่บาทหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่เขารับแพงๆที่ว่าชฎาตรงยอยักษ์มีจริงนะคะมีมีมีในฐานข้อมูลการผลิต ค่ะราคาแพงจริงหายากจริง นะคะอันนี้เป็นเหรียญปกติที่ใช้จ่ายเมื่อก่อนเป็นเหรียญหมุนเวียนปกตินะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาทอันนี้มีเยอะนะคะผลิตตั้งแปดร้อยล้านเหรียญมีมีเยอะมาก เพราะใช้นานนะคะใช้ตั้งแต่ปีผลิตสองห้าสองห้าศูนย์ห้าใช่ไหมคะแล้ว เหรียญต่อจากเหรียญสองห้าศูนย์ห้าก็จะเป็นสองห้าหนึ่งเจ็ดเป็นครุฑอะค่ะ นะคะครุฑต่อจากนี้คือใช้เวลานานแหละเหรียญนี้ใช้ใช้อยู่นานมากก่อนที่จะมาเปลี่ยนแบบเป็นครุฑ ราคารับซื้อนะคะเหรียญละสี่บาทเหรียญบาทตราแผ่นดินนะคะที่ปรากฏเจอ ปัจจุบันในท้องตลาดก็จะมีอยู่สามแบบสามสามแบบด้วยกันนะคะ ตราแผ่นดินเอ่อ เสด็จนิวัตนะคะแล้วก็สองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์ศูนย์นะคะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เสด็จนิวัตนะคะก็ตราแผ่นดินเหมือนกันค่ะเสด็จนิวัตรับซื้อยี่สิบบาท สองพันห้าร้อยคือสองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะรับซื้อยี่สิบบาท สองห้าศูนย์ศูนย์รับซื้อยี่สิบบาทเสด็จนิวัตรับซื้อยี่สิบบาท สองห้าศูนย์ห้ารับซื้อเหรียญละสี่บาท ยี่สิบบาทคือเหรียญนี้นะคะเสด็จนิวัตนะคะยี่สิบบาทเดี๋ยวจะสับสนกันเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันแบบนี้ค่ะเสด็จนิวัต ด้านหน้ามีสองพระองค์แบบนี้นะคะเสด็จนิวัต รับซื้อยี่สิบบาท ถ้าเป็นบอกแบบนี้ปกติที่เป็นหมุนเวียนธรรมดาแบบนี้รับซื้อเหรียญละ สี่บาทเสด็จนิวัตนี่เขาคิดเขาถือว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณค่ะ ยี่สิบบาทก็จะมีเห็นไหมคะเนี่ยพระนรับซื้อยี่สิบบาท เหรียญละยี่สิบบาทครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ครุฑ ห้าบาทตรงเสด็จนิวัต สองสี่เก้าสาม ค่ะให้เหรียญละยี่สิบบาท มีอีกถุงนึงค่ะอันนี้ เหรียญเนี้ยค่ะที่ป้านาบอกว่าพยายามบอกให้ให้เก็บกันไว้ก่อนเพราะว่าไม่อยากให้ขาย เป็นอะไรที่ราคาไม่ไม่ ไม่ ไม่เยอะอะค่ะเป็นราคาที่ถูกมาก ราคาต่ำจนแบบไม่น่าให้ไม่ไม่น่าขายอะค่ะป้านาก็เสียดายเนาะป้านาก็ไม่อยากจะซื้อซื้อซื้อ ง่ายขายยากขายยากมากนะคะ ป้านารับซื้อบาทห้าสิบสตางค์เหรียญละนะคะหกสลึงอะค่ะบาทห้าสิบสตางค์หกสลึงป้านาขายส่งบาทแปดสิบสองบาทยังขายยากเลยค่ะนะคะ ขายยากจริงถ้าใครเก็บได้นะเก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งรีบขายเสียดายของเนาะราคาถูกเกิน